จริงๆก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วล่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นในการทำงานนะครับช่วยกันนะทำทุกอย่างให้มันเพื่อพี่น้องประชาชนของเราทั้งประเทศ ก็วันนี้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนที่รับฟังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นวาระอีกวาระหนึ่งที่เป็นการประชุมศบคใหญ่ของเราเพื่อจะอนุมัติอนุญาตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์หลักการต่างๆมากมายหลายประการซึ่งล้วนแต่เราพยายามจะปรับแก้ให้สอดคล้องสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับซึ่งสถานการณ์การแพร่เชื้อการติดเชื้อการเสียชีวิตก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่มีโอกาสพบปะกับท่านนายกภรรยาท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับก็ได้คุยกันแล้วนะเราจะร่วมมือกันทำงานที่เราต้องรับผิดชอบกันนะครับด้วยความร่วมมือกันอย่างครบถ้วนและในทุกเรื่องนะครับผมคุยกับท่านรู้จักท่านดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสอันดีที่ได้แนะนำในศบคไปด้วยนะครับจริงๆก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วล่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นในการทำงานนะครับช่วยกันนะทำทุกอย่างให้มันเพื่อพี่น้องประชาชนของเราทั้งประเทศ จะฟังกันพูดหรือไหม จะพูดสักหน่อยไหม
อ๋อได้ครับท่าน
อ่ะนิดนึง อ่ะ
จริงๆแล้วก็วันนี้เป็นผู้ร่วมประชุมนะครับก็ พร้อมดำเนินการร่วมกับทางรัฐบาลเต็มที่ครับเพราะว่าเราก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับแล้วก็ผมว่ามติศบคก็มีความผ่อนคลายขึ้นก็คิดว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายลงแล้วเราก็พร้อมที่จะร่วมดำเนินงานทุกอย่างกับทางรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ